บริษัท NeoCosmed จำกัด เราคือหนึ่งในผู้นำที่ให้บริการด้านการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแบบครบวงจร ผู้อยู่เบื้องหลังแบรนด์ชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ นับตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงงานประกอบด้วยออฟฟิศสำนักงาน โรงงานผลิต รวมถึงคลังสินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งสภาพแวดล้อมภายนอกและภายในอาคาร มีการควบคุมด้านความสะอาด ความปลอดภัยในทุกขั้นตอนการผลิต ปัจจุบันบริษัท NeoCosmed ให้บริการรับจ้างผลิตสินค้า ห้า ประเภท ดังนี้ กลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก และผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์สำหรับดูแลช่องปาก อาทิ ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก กลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิว อาทิ ครีมกันแดด ครีมทาผิว กลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเอง และเครื่องมือแพทย์สำหรับดูแลตัวเอง อาทิ โฟมล้างหน้า โรลออน อุปกรณ์ประคบร้อนและเย็น เจลหล่อลื่น กลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ อาทิ แชมพู และเจลแต่งผม กลุ่มน้ำหอมและโคโลน เรามีบริการครบวงจรแบบ One Stop Service เริ่มตั้งแต่ Formulation Development การพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ โดยนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางที่มีความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์โดยตรง พร้อมให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ทั้งการเลือกสรรสารสกัด การสร้างนวัตกรรม รวมทั้งการสรรหาบรรจุภัณฑ์ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นนั้น ตรงตามความต้องการมากที่สุด และสามารถแข่งขันได้ทั้งด้านราคาและด้านคุณภาพในตลาดระดับสากล เอฟ ดี เอ Registration เพื่อเป็นการรับรองว่าผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตให้นั้นมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคจริง ดังนั้นเราจึงมีบริการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและเครื่องมือแพทย์ Production and Quality Assurance เราได้ขยายศักยภาพการผลิตและการบริการอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนสำนักงานที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ โรงงานและคลังสินค้าที่ทันสมัย สามารถรองรับการผลิตได้ตรงตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะผลิตจำนวนน้อยหรือจำนวนมาก ในทุกขั้นตอนการผลิต เรามีระบบตรวจสอบคุณภาพที่ทำงานภายใต้มาตรฐานระดับสากล อาทิ มาตรฐาน จี เอ็ม พี ที แอล เอส แปดพันหนึ่ง ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก ที จี เอ จากประเทศออสเตรเลีย ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า และการรับรองฮาลาล สินค้าที่ผลิตออกมาแล้วนั้น จะผ่านการยืนยันคุณภาพภายในห้องปฏิบัติการทดสอบทางด้านเคมี และทางด้านจุลชีววิทยาอย่างละเอียดอีกครั้ง จนสำเร็จเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป Direct Export Local Delivery เพื่อการเติบโตในธุรกิจอย่างต่อเนื่อง เรามีทีมบริการและให้คำแนะนำด้านการตลาดทั้งภายในประเทศและต่างประเทศด้วยความเป็นมืออาชีพ เราพร้อมดูแลและให้คำปรึกษาในเรื่องการส่งออกและการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมในการขนส่งสินค้า ไม่เพียงแค่ผลิตและจัดส่งสินค้าภายในประเทศเท่านั้น เรายังผลิตและจัดส่งสินค้าไปยังต่างประเทศมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก ทั้งทวีปอเมริกา ทวีปอเมริกาใต้ ทวีปยุโรป ทวีปออสเตรเลีย ทวีปเอเชีย เครื่องหมายแห่งคุณภาพที่แท้จริงคือความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ผู้บริหารและพนักงานบริษัท NeoCosmed ทุกคนให้ความสำคัญ วันนี้บริษัท NeoCosmed จำกัดยังคงมุ่งมั่นที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าในฐานะบริษัทผู้ผลิตเครื่องสำอางชั้นนำเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ให้บริการด้วยความซื่อสัตย์และมีประสิทธิภาพ ด้วยความตั้งใจที่จะเป็นผู้ผลิตเครื่องสำอางที่ดีที่สุดในภูมิภาคนี้